สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่บิ๊ก TTscooterservice อีกแล้วนะครับผม อี พี นี้เนี่ยนายแบบเรา Sprint สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ไม่ใช่ Sprint Tech นะแยกกันก่อน คันนี้คือ Sprint สองพันยี่สิบสี่ โฉมใหม่นะครับ เรามาไล่ดูเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของอ่ะมาถึงอ่ะมีของแต่งมาแล้วนิดๆหน่อยๆ มีใส่ท่อใส่โช้คมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้เราจัดทรงรถให้ใหม่นะครับผมเขารู้สึกว่าทรงรถมันแปลกๆ แล้วก็อยากได้ของแต่งมารุเข้าไปอีกเซตหนึ่งแล้วกัน ผมเลยบอกว่ามาถูกทางแล้วนะครับ มารุกับ ที ที เนี่ยยังไงที่เนี่ยมีของเด็ดให้เสมอนะครับผมกล้าพูดเลยมาดูนะครับ เริ่มจากชุดบนนะครับคันนี้นะครับปั๊มบนเนี่ยเป็น italy นะครับผม Brembo italy นะครับ อาร์ ซี เอส นะครับแล้วก็มือคลัตช์ซ้ายก็เป็น italy เช่นเดียวกันนะครับก็ได้ทำการปาดชุดสีนะครับใส่ไล่ปั๊มเบรกเรียบร้อยนะครับตัวประกับคันเร่งก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นของโดมิโนนะครับพร้อมสายคันเร่งใหม่นะครับทั้งชุดชุดสายถักจากข้างบนเข้าหม้อ เอ บี เอส เนี่ยก็เป็นสายถักเอิร์นทั้งชุดเช่นเดียวกันนะครับหัว fitting ลูกค้าเลือกเป็นสีดำๆนะครับรับกับปั๊มล่างนะครับซึ่งปั๊มล่างใช้เป็น Brembo ด้วงสีดำเหมือนกันไล่สายถักแต่ไฮไลท์คันนี้ลูกค้าเลือกบอกว่าอยากได้ล้อมารุสีดำนะครับผมก็บอกว่าอย่างนั้นผมมีเก็บอยู่ชุดหนึ่งแบ่งให้น้องแล้วกันล้อชุดนี้คือล้อมารุ ดับเบิลยู สามสองห้า นะครับเป็น limited ที่ออกมาเมื่อน่าจะปี สองพันยี่สิบสาม เป็นล้อพิเศษนะครับซึ่งมารุอ่ะจะออกล้อ limited อย่างเงี้ยไม่ค่อยบ่อยหมายความว่าเป็นล้อที่เป็นชุดใหญ่มาเป็นแบบแพ็กเกจเนี่ยในชุดนะครับจะประกอบไปด้วยล้อคู่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมี hub ก็คือดุมมารุมาอีกตัวหนึ่งแถมจาน disc หน้าเป็นจานมารุสองร้อยมิลมาอีกหนึ่งใบเช่นเดียวกันนะครับชุดเนี้ยปกติเขาขายกันอยู่ก็แสนกลางๆแล้วกันซื้อล้อยังไงให้เหมือนซื้อรถหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้พอใส่เข้าไปเนี่ยความอลังการหรือว่าเนื้องานที่มารุทำอ่ะทุกคนยอมรับอยู่แล้วทุกคนที่เล่นรถเนี่ยย่อมรู้แล้วว่างานจากมารุแฟคทอรี่ความละเอียดความสวยงามเส้นสายเนี่ยมันแจ่มจริงๆนะครับแล้วชุดนี้มันมีแค่เก้าสิบเก้าคู่ในโลกนะครับผมไล่มาต่อนะครับด้านหน้า arm หน้าเป็น arm ใหญ่นะครับน้องก็เลือกเป็นของมารุนะครับเป็น arm ดำนะครับพอรถคันนี้จะทำเป็นขาวตัดดำเลยใส่เข้าไปดูเต็มขึ้นอีกเยอะนะครับยางนะครับคันนี้เลือกยางเป็นไมตัส เอ็ม ซี สามสิบสี่ นะครับความซิ่งบรรเจิดแน่นอนคันนี้น้องอ่ะเดิมๆเขาใส่มาเป็นโช้คหน้าหลังนะครับเป็น ohlins นะครับมาอยู่แล้วแต่ว่าน้องเขาบอกว่าพี่ลองดูให้หน่อยว่าทำไมทรงมันไม่ได้ผมก็เลยจัดการนะครับเซ็ตโช้คใหม่นะครับโดยการที่เปลี่ยนสปริงเลื่อนเบ้านะครับกดหน้าให้ลงมาประมาณสักนิ้วนิ้วนิดนิดนิ้วครึ่งเพื่อให้ทรงรถมันได้นะครับผมเสร็จปั๊บนะครับมาต่อด้านท้ายนะครับก็จะมีปิดชามนะครับปิดชามเป็นของ บี แซด นะครับ ปิดแข้งนะครับก็เป็นปิดแข้งมารุนะครับแล้วก็ตัวโหลดหลังนะครับก็เป็นโหลดหลังมารุเป็นตัวเก่าของแบ่งให้น้อยไปข้างหลังก็มีมือลิงแต่ง biker นะขึ้นมาด้านบนก็จะมีบาร์ท้ายนะครับจับหลังเนี่ยเป็นของ ที อาร์ Factory สีดำนะครับตอนนี้ก็กำลังนิยมมากนะครับตัวนี้เบาะนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่เป็นเบาะจากทางร้านเรานะจัดทรงปักโลโก้มารุเข้าไปนะครับผมแล้วก็คันนี้ก็จะมีท่อเป็น akrapovic นะครับชุดไฟเลี้ยวไฟท้ายเนี่ยเป็นเลเวลสิบนะครับซึ่งจริงๆ ตอนนี้เลเวลสิบที่จะใส่กับปียี่สิบสี่อ่ะผมก็เลยพูดในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับใส่ได้นะครับผมแต่ไฟอ่ะมันจะกระพริบแบบไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ชุดระบบสวิตช์ตั้งแต่ปียี่สิบสี่ขึ้นมาเนี่ย relay มันเปลี่ยนใหม่มันเปลี่ยนสลับขั้วไปหมดแล้วใช้กลับเข้าไปอ่ะใส่ได้นะครับแต่มันกระพริบไม่ค่อยตรงแต่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสใส่ได้เหมือนกันนะครับผมเฮ้ยมีอีกชิ้นหนึ่งน้องเขามาเพิ่มนะครับที่หลังก็คือเป็นตัวเพจหน้ามารุนะครับเป็นเพจดำมารุเลยที่ร้านเราก็ยังมีอยู่ครับตัวนี้ก็เป็นพวก limited เหมือนกันนะครับผมเข้ากับรถจริงๆนะครับแล้วก็มีฝาถังน้ำมันนะครับเป็นมารุนะครับมีพวงกุญแจนี่มารุนะครับโดยรวมรถตัดเป็นขาวดำทั้งคันนะครับผมว่าถ้าคนชอบโทนเรียบๆการแต่งรถโทนนี้มันอยู่นานๆครับมองกี่ทีก็ไม่เบื่อความตัดระหว่างขาวกับดำยังไงมันค่อนข้างลงตัวนะครับยังไงก็ฝากแนวทางการแต่งรถขาวดำนะครับแบบนี้ไว้ด้วยนะครับสอบถามมาได้นะครับ ที ที Scooter นะครับอยากรู้ใช่ไหมงบคันนี้เท่าไหร่งบคันนี้อยู่ประมาณ สองแสน บวกๆนะครับแต่ลูกค้ามีอะไรเข้ามาแล้วบ้างนะครับแต่ถ้ารวมของแต่งทั้งคันจริงๆคันนี้มีเลขสามนะครับผมบอกไว้แค่นี้แล้วกันแต่ถ้าชอบแบบนี้นะครับเข้ามายินดีเลยหรืองบน้อยกว่านี้หรือจะทำอะไรก็ได้ที่ร้านเราทำทุกอย่างที่เป็น New Vespa เข้ามาเหอะรออยู่นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย